I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปปล้นบ้านกันทุกคน หลังจากที่เราได้ทำ quest การปล้นครบทั้ง ห้า quest แล้วนะครับ เออทุกคนวันนี้ทางเพจ Last Day on Earth เขาปล่อย road map มาแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะกลายเป็นการอัปเดตทางฝั่ง อ่าป่าหนองน้ำอ่ะ ที่เราต้องใช้รถ เอ ที วี ไปครับ ดังนั้นเดี๋ยว เราอาจจะต้องกลับไปสำรวจ กันอีกรอบก่อนที่เขาจะปรับปรุงนะครับ แต่ว่ากำหนดการนี้เนี่ยมันออกมาเขาบอกว่าตั้งแต่ จุลายก็คือ เดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็อัปเดตบ่อยขึ้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะ จากการที่อัปเดต สองโซนที่ผ่านมาก็คือโซนหิมะแล้วก็โซนเกาะนะครับ มันจะเพิ่มอาวุธเฉพาะทางมามากขึ้นนะ ซึ่งมันจะทำให้เรา ต้อง ต้องมีที่เก็บของเยอะขึ้นนะผมว่านะทำให้เราเปลืองพื้นที่ในการเก็บมากขึ้นนะคุณดูนะ โซนหิมะเราต้องใช้อาวุธไฟถูกไหม โซนสปอร์ต้องใช้ปืนที่กำจัดสปอร์โดยเฉพาะ เดี๋ยวป่าหนองน้ำจะมีอะไรเข้ามาก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เออแต่ว่ามันก็มีที่เก็บเพิ่มใช่ไหมไอ้ตู้ล็อกเกอร์ แต่ว่ามันเก็บมันเรียงกันไม่ค่อยสวยเนาะเห็นเขาว่ากันแต่ผมยังไม่ได้สักอันก็เลยยังไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้เราไปปล้นบ้านกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวขอหาของแป๊บนึงนะ ขวานไม่มีเลยเหรอ สงสัยเอาไปตัดต้นโอ๊กหมด เดี๋ยวเรา craft ขวานไว้ใช้งานก็ได้ครับไม่เป็นไร ไม่มีก็แค่ craft ใหม่แค่นั้นเองครับ เออแล้วก็นี่เห็นไหมได้ใบพัดเรือมาอีกแล้วครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ไงผมว่านะโอกาสที่จะ drop สำหรับใครที่ยังไม่มีเรือโอกาส drop มันจะน้อยกว่าคนที่มีเรือนะ จริงๆ ทำไมผมรู้สึกอย่างนั้นก็ไม่รู้ เห็นหลายคนบ่นมาเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะเอ่อของพวกนี้ กดสรุปเลยก็ได้มั้ง ครับขวานก่อนครับ ตะปูมีเยอะมากเลยนะ แต่ไม้จะหมดแล้วไม้ต้องไปตัดใหม่แล้วเอาไปเอาฝั่งตรงข้ามไปเอาถิ่นฐานก็ได้นี่หว่า โอเคกดสรุปเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าบ้านที่เราจะไปปล้นในวันนี้เนี่ยชื่อบ้านว่าอะไรอะนะ เอาของไป โอเคมีให้มีพื้นที่ในการเก็บของเพิ่มสักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่มีอะไรให้เผาเลย ไม่มีอะไรเผาเลยเหรอเศษเหล็กไม่มีเหรอสงสัยต้องไปเอาที่ถิ่นฐานอีกแล้ว คือกล่องส่วนใหญ่ตอนนี้ผมเก็บปืนไงปืนกับเสื้อผ้าเฉยๆอะ ไม่ค่อยจะเก็บวัตถุดิบอะไรแบบนี้เท่าไหร่ครับอ๋อมีมีอยู่ในห้องลับนี่ไง ห้องกรงเหล็กของผม <laughs> ห้องกำแพงเหล็กของผม ไปครับ คือพอมันมีอีเวนต์ใหม่มาก็คือแบบ การจัดอะไรนี่รวนหมดเลยนะ วางแผน Player แปดสามเก้าสี่ นะครับบ้านหลังนี้ปะลุยกันดูซิว่า บ้านหลังนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่าไม่มีมอเตอร์ไซค์ เป็นบ้านไม้ด้วยผมเอาระเบิด ซี โฟร์ มาทำไมเนี่ย ดูดิ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีกล่องประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หกกล่องนะ เอาระเบิด ซี โฟร์ เก็บก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผื่อใช้ คือนอกจากมอเตอร์เอ้า ในมอเตอร์ไซค์มีของด้วยเหรอโถ คือมอเตอร์ไซค์มันเก็บเพิ่มได้แปดช่องใช่ไหมใครที่อัปเกรดมอเตอร์ไซค์จนถึงเลเวลเจ็ดสิบสี่จะมีช่องเพิ่มทั้งหมดแปดช่องนะครับ ส่วนใครที่มอเตอร์ไซค์เลเวลหนึ่งอยู่ก็อย่าลืมไปอัปเดตนะครับอัปเกรด มอเตอร์ไซค์กันที่ปั๊มน้ำมันนะตรงช่างยนต์นะ แล้วผมมีหมาก็ใส่ได้อีกแปดช่องใช่ไหม รวมเป็นสิบหกช่องแล้วก็กระเป๋าอีกยี่สิบห้าช่องนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มาปล้นบ้านต้องอย่าทำเสียงดังนะก็คือ ใช้อาวุธที่ เงียบนะครับ ก็คืออาวุธ ตีระยะใกล้ธรรมดานี่แหละปืนถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้แต่ถ้าอยากใช้ปืนต้อง แต่งปืนให้มันเป็นปืนชนิดที่เก็บเสียงอะ ลองดูตัวอ่าลองดูก่อนนะครับว่าแต่ละคนมีปืนเก็บเสียงไหม ถ้ามีปืนเก็บเสียงก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมว่ามาปล้นแค่นี้เอาอาวุธธรรมดามาก็ได้นะมันบอส ซอมบี้มันไม่ได้โหดอะมันแค่มาเป็นกลุ่มอะไรแบบเนี้ย รอรถ เอ ที วี แต่ผมมีครบแล้ว คือการที่จะได้รถ เอ ที วี ให้ไวอะนะรอรถอะนะก็มาปล้นบ้านนะครับได้ไวสุดละ เดี๋ยวอนาคตอะผมว่ามันต้องปรับให้มันหายากขึ้นแน่ๆเพราะว่า มันบอกอยู่ว่า จะไปปรับในโซนของป่าหนองน้ำมาโซนนั้นนะที่เราต้องนั่งรถ เอ ที วี ไปแสดงว่าวิธีการจะ หาของที่เอามาประกอบเป็นรถ เอ ที วี ต้องยากขึ้นแน่นอน ดูอย่างเรือดิ มันปรับไปปรับมาทำให้เราแบบ ต้องขึ้นชั้นสองได้แค่เฉพาะตอนที่เราจะไปสู้กับบอส นะครับ ทำ quest สปอร์ ซึ่งเราจะไปตรงโซนเกาะได้เราต้องมีเรือก่อนถูกปะ เออ แล้วมันปรับให้แบบเราต้องไปสู้กับบอสสปอร์ก่อนหรือเก็บ เก็บ quest สู้กับบอสสปอร์ก่อนนะ ยังไงมันก็ต้อง มันก็ต้องมีเรือก่อนปะ ถึงจะไปเกาะได้อะ ถูกปะ เออ มันปรับแบบงงๆนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เขาอาจจะปรับใหม่ก็ได้มั้ง รถ เอ ที วี ก็ถ้าใครคราฟได้ตอนนี้ก็รีบทำเลยก็ดีนะ เพราะว่าของส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ที่ อ่า บังเกอร์บราโวนะครับ บังเกอร์บราโวนี่ drop ของรถ เอ ที วี เยอะมาก แต่ก็ยากหน่อยนะ ต้องไปเล่นตอนช่วงมีอีเวนต์น่ะ ส่วนคานกระปุก เกียร์กระปุก ตอนนี้มัน drop เยอะขึ้นนะ ตามอีเวนต์ต่างๆครับ อย่างเนี้ยแบบทดสอบชุมชนก็มีนะ ผมเห็นเมื่อวานนะ ใบพัดเรือก็ที่แบบทดสอบชุมชนก็มีก็ไปลุยในระดับยากบ่อยๆก็ได้นะ พยายามใช้แบบวัตถุเขาเรียกอะไรนะ save ปืนไว้ใช้ในอีเวนต์พวกนี้เยอะๆละกันนะครับ มันจะได้แบบช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โอเค เอาของอะไรกลับดีละทีนี้ คือของที่บ้านมันมี มันมีเยอะ เอาไปก็รกหรือเปล่า เอาของที่จำเป็นจำเป็นก็ได้ บางอย่างเราเอาไปย่อยได้ก็เอาไปย่อยก่อนก็ได้ครับ เอาเศษเหล็กไปเผาเป็นเหล็ก อืม ผมว่าของที่บ้านน่าจะเพียงพอต่อการอัปเกรดพื้นแล้วมั้งเนี่ย แต่มันก็ต้องเก็บไอ้พวกแท่งเหล็กกล้าไว้ใช้ในการอัปเกรดกล่องเลยนะ จะได้เก็บของได้เพิ่มขึ้น เดี๋ยวระบบรวนไงมันต้องทำหลายอย่าง คือตอนแรกอะผมถ้ามันไม่มีอีเวนต์สปอร์กับหิมะมาใช่ไหม ผมว่าผมจะไปอัปเกรดกล่องก่อนนะ กล่องใส่ของที่บ้านนะ คือจะไปป่าหนองน้ำบ่อยๆ เพื่อไปฟาร์มไม้แอนไง พอมันมีอีเวนต์พวกนี้มาคือแบบระบบรวนมาก ต้องเก็บจีโนม ต้องเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่น ทำไม่ค่อยจะถูกแล้วครับว่า เออสรุปแล้วผมจะทำอะไรดีเนี่ย <laughs> วันนี้ แต่วันนี้ก็มีอาการมึนหัวหน่อยๆก็เอาปล้นบ้านก่อนละกัน ตึม อ้าว ไม่มีอะไรเลย อ่า เอ้ย เอาไป เดี๋ยว เอาเหล็ก เหล็กแท่งไปแล้วกัน เหล็กแท่งเอาไว้ใช้ในถิ่นฐานได้ โอเคครับ กลับบ้านดีกว่าทุกคน ของปล้นก็ประมาณนี้ครับ เป็นบ้านที่ก็ ก็เกลือหน่อยๆนะ แต่ได้น้ำมันมาเยอะเหมือนกัน ก็ถือว่าก็ยังเกลืออยู่อะ ไม่มีปืนไม่มีอะไร ทีนี้เราต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าพรุ่งนี้ผมจะโดนปล้นบ้านหรือเปล่า เพราะว่ามันมีระยะเวลาในการโดนปล้นเห็นปะ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นะครับ ก็คือหนึ่งวันนั่นแหละ แต่ จะปล้นก็ปล้นไป ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าถ้ามันมาปล้นเราเราก็กลับไปปล้นกลับได้นะครับ อ๋อ จะบอกว่าได้ประมาณ ไม่ได้ทุกรอบ เพราะว่าบางทีเวลามันมาปล้นบ้านเราใช่ป่ะ บางทีมันก็ไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้ เดี๋ยวเราหาของไป ให้กับไปแบ่งให้กับนักจู่โจมหน่อยครับ เพราะว่ามันอุตส่าห์เปิดแมปบ้านให้ หมอพลังจิตมาแบบนี้แสดงว่า อาจจะมี บับต้นยาให้เราได้กินด้วยนะ ธนูอันเดียวเอาเลย โอเค บ๊ายบาย เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไป หมุนวิทยุแป๊บนึงครับ อยากรู้เหมือนกันว่า quest รอบหน้ามีอะไรบ้าง ฝากขวานไว้ก่อนได้ไหม เอาขวานไว้ใช้ในการตัดหญ้า เอ้ย ตัดหญ้า ตัดไม้แอดครับ เดี๋ยวต้องไป ยังไงต้องไปอยู่แล้ว อืม โอเค ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เมื่อกี้เห็น quest แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ยากมากนะครับ น่าจะได้บ้าน บ้านแบบง่ายๆอีกแล้วมั้ง โอเค มี buff ก็เดี๋ยวกิน buff นะครับ เพิ่มพลังในการเดินทาง แล้วเดี๋ยวเผื่อ หายมึนหัวแล้วค่อยมาเล่นใหม่ โอเค ทุกคนในคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย กิน buff ก่อน
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.